โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมคนนี้คนเดิม วันนี้เราจะไปเทสร่างกาย ร.ด.กัน ตอนนี้เป็นเวลา 6:20 รถออก 6:30 แต่ผมเพิ่งออกจากบ้าน ต้องรีบไปเลย ไป walk
Few moments later.
ตอนนี้เราอยู่บน รถบัสแล้ว
รถปีหนึ่งรถธรรมดา
แล้วก็ จะเจอที่ค่ายไป นี่นะครับมาถึงแล้วนะครับ กำลังเดินอยู่ริมถนน โอ้โห แดดร้อนมากตอนนี้เป็นเวลาสัก 8 โมง 9 โมงได้นะครับ เจอกัน เอาจริงๆว่า ตามหลักความจริงคือข้าวกินร้านไหนก็ได้ขอแค่แม่ค้าสวย อร่อยทุกร้านแหละ
สวยเวลาเมื่อกี้
เฮ้ยใช้ได้
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
นี่สว่างว่ะ เฮียกล้องกูสวยกว่ากล้องมีตอนเนี้ยแสงแม่งช่วย ตอนนี้เรากำลัง
ไม่ได้ใช้กล้อง
เดินเข้าไปตรงไหนนะ
วัด
ปวดเพื่อไอสัตว์
ไม่ใช่โรงเรียนเดียวนี่หว่า
นี่คือตอนนี้เรากำลัง
มีพิรุธนะ
ตอนนี้เราเข้ามาในศูนย์ฝึกกันแล้วนะครับ
เดินลัดกล้วยเรียน
ตอนนี้เดินเข้ามาในกรมโอ้โหคนเยอะมาก คนแบบโคตรเยอะเยอะมากเยอะมากๆครับ ผมไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ ตอนนี้อยู่ในนี้สักราวๆ 5,000 คนได้ คือรวมเป็น10โรงเรียนอ่ะอันเนี้ยถึงจุดรวมพลแล้วเดี๋ยว เรากำลัง นั่งรายงานตัวอยู่นะครับตรง คุยกับกล้องยังไงอ่ะให้ดูรอบๆ เนี่ยอย่างนี้แหละ รอต่อไป อยู่มา2 ชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ถึงคิววัดร่างกายครับต้องถอดเสื้อแล้วก็ วัดอกวัด ช่องเอว ฮะ ถ่ายวอล์ก
ทาวินเหมือนกันครับทาวินเหมือนกันครับ
ทาวิน คือมันต้องวัดอกวัดเอวแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรถอดเสื้อด้วย ตอนนี้รอ คนนำเขารายงานชื่อให้เสร็จก่อนแล้วก็ ไปน่าจะไปรอครับถอดเสื้อน่าจะได้เสื้อของร.ด.ละมั้ง ไม่รู้ครับแต่ต้องมีค่าใช้จ่าย680อ่ะอย่าลืมเอามากันนะ ไปแล้วเจอกัน ย้ายตอนนี้เกือบเที่ยงแล้วครับย้ายมานั่งรออีกตรงหนึ่ง หิวข้าวหิวน้ำด้วยไม่ได้กินแบบอะไรมาตั้งแต่เช้าเลย แย่แย่ตอนนี้ก็สักเกือบเที่ยงแล้วเดี๋ยวได้ไปกินข้าวครับ เนี่ยอันเนี้ยผ่านมาแบบ3 ชั่วโมงอะยังไม่ได้เทร่างกายยังไม่ได้วิดพื้นยังไม่ได้ซิทอัพยังไม่ได้วิ่งเลย รอรอรอนานมากครับ
ก็ยังจะรอยังมีความหวังยังคงไม่เปลี่ยนไป
ตอนนี้เป็นเวลาพักแล้ว แม่งขวดละ15 บาทอร่อยมากหวานเจี๊ยบเลย เราก็รอจนถึงประมาณเที่ยง5:50ก็จะไป เรียนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ แล้วเจอกันวัยรุ่น นี่ตอนนี้นะครับอยู่ตรงฐานดันพื้นนะครับ
ชุดด้านหลัง ได้ยินนะ เขียนนะครับ
กำลังอยู่ในช่วงนั่งรอนะครับ
หมายเลข 61 เหนือรูปถ่ายด้านบนให้เขียนหมายเลข 61 อาราบิกตัวใหญ่ๆนะครับ
ถึงตรง ฐาน วิดพื้นแล้วก็
เป็นหมายเลขลำดับชุด
ซิทอัพแล้วครับ
ส่วนด้านล่างรูปถ่ายให้เขียนหมายเลขลำดับตามบัญชีรายชื่อ
ไปกันต่อ คิวแล้วนะครับเฮ้ยไอ้แค่คิวไปกูก็คนแรกเลยนี่หว่ากูแถวแรก
ใจ สู้หรือเปล่า
นายทวิน ได้เต็มโอ้โหพ่อแม่ภูมิใจ พ่อแม่ภูมิใจตัวมึงไหมออกัส
เดี๋ยวรู้
<laughs>
เดี๋ยวรู้